เร่งมืออาหารจานหลักสีน้ำเงิน
ครับเชฟ
โต๊ะแรกปลาเก๋า4ล็อบสเตอร์1ออกก่อน
ครับผม
โต๊ะ1พร้อมเสิร์ฟค่ะ ต่อไป ปลา2ล็อบสเตอร์3
ปลา2ล็อบสเตอร์3
ครับเชฟ
2ล็อบสเตอร์3รับทราบครับ
ขอ2ชุด ปลา3ล็อบสเตอร์2ปลา3ล็อบสเตอร์2
ปลา3
ครบป่ะครบป่ะครบ3ป่ะ
เฮ้ยยังไม่ได้ผักล็อบสเตอร์
สีน้ำเงินคนส่งอาหารจานหลักออกไป2โต๊ะแต่เขาคืนกลับมาทั้งโต๊ะดังนั้นคุณล่าช้ากว่าสีแดงแล้วนะ
ครับเชฟครับเชฟ
ปลา3กุ้ง2ปลาหายไปไหนอีกหนึ่ง
ปลาขอปลาก่อนแล้ว
ปลาผมขอ1 นาที
พอโดนตีกลับปุ๊บแล้วแบบเราช้ากว่าทีมสีแดงอะเราก็รู้สึกแบบเราจะเร่งให้มันเร็วกว่านี้ได้ไหม
เฮ้ยงั้นเอากุ้งล็อบสเตอร์มาเดี๋ยวชุบแป้งทอดให้
จัดกุ้งต่อเลยไปลุงมาจัดกุ้งเลย
บอล
ครับเชฟ
เมื่อกี้คุณนำเขาอยู่เยอะตอนนี้คุณตามหลังเขาแล้วนะ
ครับผมพลาดเองครับเชฟ
ใช่แล้วคุณทำอาหารผิดพลาดคุณต้องรีบเดี๋ยวนี้
ครับเชฟ
ไม่งั้นไม่ทันนะ
ครับเชฟสู้ครับ
ครับสีแดงนำเฉยเลยผมโมโหนะโทษตัวเองว่าไม่น่าพลาดไม่น่าพลาดเลยแค่เรื่องรสชาติด้วย
จานแก้ครับ
พี่แป๊บปลา3ปลา5ใช่ไหมปลาขาด5
สีน้ำเงินคนตามหลังคุณเหลือ2โต๊ะสุดท้ายเร็ว
ครับเชฟ
มันยังไม่หมดเวลาเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดดีกว่า
เร็ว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  ล็อบสเตอร์ขาดป่ะ
ขอล็อบสเตอร์ก่อนเลยล็อบสเตอร์ก่อนเลย
ล็อบสเตอร์3ครับ
ล็อบสเตอร์เหลือ30วิ
เหลือปลาอย่างเดียวใช่ป่ะ
ที่เหลือปลาอย่างเดียวแป๊บเดียว
สีน้ำเงินครับคุณเหลือเวลาอีกเพียง30 นาทีเท่านั้นที่คุณจะต้องหยุดทำอาหารและหยุดเสิร์ฟครับ เร่งมือเลยครับ
ครับเชฟ
ปลา2กุ้ง3ตัว5นะไม่ใช่ตัว4
ลบไปลบลบลบ
เหลือปลา3กุ้ง2เร็วเร็ว
ครับเชฟ
ไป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 
โต๊ะสุดท้ายแล้วเร็ว
ปลา3พอใช่ไหม
ปลา3ปลา3กุ้งครบเหลือปลาเหลือปลา
เหลือปลา3เร็ว3จานสุดท้ายแล้ว กุ้งครบแล้วเหลือปลา
ไป
พร้อมเสิร์ฟค่ะโต๊ะ4สีน้ำเงิน พวกคุณเสิร์ฟครบหมดแล้วค่ะ
เก่งทุกคน
Heliconia H Group.